การขาดคีย์แมนคนสำคัญไปอย่างตู้เย็นทำให้เวียดนามนะถึงแพ้กับเยอรมันขาดถึงขนาดนี้ คอมเมนต์เวียดนามมาถึงตาสว่างกันเลยเดียวนะครับ หลังจากที่เยอรมันสามารถเอาชนะเวียดนามแบบขาดลอยไปได้สามต่อศูนย์เซตทำเอาชาวเวียดนามบอกว่าประเทศไทยน่ะเจอกับทีมแบบนี้ทุกปีทำไมเราน่ะเจอแค่นี้ทำไมเราน่ะถึงท้อ เราแพ้เพราะสภาพจิตใจเท่านั้นเอง จบควันหลงไปหมาดเลยนะครับสำหรับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกมีคู่ที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเรานะครับ อย่างเวียดนาม ซึ่งเวียดนามวันนี้ก็เจอกับเยอรมันนีนะครับ ซึ่งเป็นงานยากสำหรับเวียดนามกันเลยเดียว แล้วผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามนั้นครับ เวียดนามแพ้ให้กับเยอรมันไปสามต่อศูนย์เซตโดยสกอร์ สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วเซตสุดท้ายในอาจสูสีนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า โดยสำหรับรูปเกมในวันนี้ครับอาจจะมีความสูสีใกล้เคียงกันในช่วงแรกหน่อย แต่ก็เป็นท้ายสุดเยอรมันนะพอจับทางเวียดนามได้ปุ๊บก็เลยใส่ยับเลยนะครับทำให้เวียดนามแพ้ยับเกือบตลอดสามเซตแต่ก็อาจมีเซตที่สามมันดีหน่อยครับอาจจะสูสีกัน แต่ก็ห่างสี่คะแนนอยู่ดีก็เลยพ่ายแพ้กับเยอรมนีไป การแพ้ของเวียดนามในวันนี้ครับทำให้การันตีไม่เข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแน่นอน ซึ่งชาวเวียดนามบางคนบอกว่าจะตามรอยไทย แต่ปรากฏว่าก็ตกรอบไปก่อนนะครับ แล้วอาจจะมีชาวเวียดนามบางคนอาจจะรู้ซึ้งเลยครับว่าการเจอกับทีมระดับโลกอย่างนี้ไทยน่ะเจอแทบจะทุกปีเลยครับขนาดเวียดนามยังเจอเยอรมนีน่ะเวียดนามยังทำอะไรยังไม่ได้เลย แต่ประเทศไทยนะก็ยังมีการแพ้การชนะแถมยังมีการที่ดุดันกว่าเวียดนามในวันนี้ครับ เอาละครับทุกคนเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันเลยนะครับ คอมเมนต์นี้รู้สึกเซ็งกันเลยเดียวนะครับแล้วก็รู้สึกเสียใจคอมเมนต์คนแรกครับทีมเวียดนามวันนี้ไม่มีความสามัคคีกันเลย พวกเราแพ้เยอรมันเพราะสภาพจิตใจอ่อนแอเท่านั้น คอมเมนต์คนต่อไปครับถ้าเกิดมีบิดตู้เย็นนะคงจะดียิ่งกว่านี้เพราะว่าเธอน่ะทำคะแนนได้มากสุดในทีม คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับความรู้สึกในตอนนี้นะเยอรมันนะเสิร์ฟอะไรก็ดูดีกว่าโปแลนด์ไปหมดเลยแต่ว่าเกมเยอรมันนะมันจะยากยิ่งกว่าโปแลนด์อีกเรานะยังสามารถทำเซตกับโปแลนด์ได้แต่เยอรมันนี่เหมือนว่าคนละชั้นกันเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับการวิจารณ์นะมันคือเรื่องปกติแต่เราน่ะเจอกับเยอรมันนะไม่ใช่อินโดกับฟิลิปปินส์ทำนองนี้ถ้าเกิดเราไปเนชั่นลีกนะไทยยังเจอเยอรมันตกต้อง สามศูนย์ เลยเราน่ะจะไปท้ออะไรกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับเยอรมันนี่บ้าเหลือเกินพวกคุณนะไม่อ่อยให้เวียดนามเลยนะถ้าเกิดมีบิดตู้เย็นนะเกมหน้าสูสียิ่งกว่านี้ซึ่งงานนี้มันเป็นงานยากจริง คอมเมนต์คนต่อมาครับ โฟร์ทีนี่คือจุดอ่อนของทีมเลยนะสำหรับวันนี้และว่าเราแพ้เพราะจิตใจของเรา คอมเมนต์คนต่อมาครับเกมเวียดนามเจอเยอรมันคิดว่าจะง่ายกว่านี้แต่ปรากฏว่าโคตรยากเลยไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะได้เซตจากโปแลนด์ คอมเมนต์คนต่อมาครับช่างเป็นเกมยอดเยี่ยมนะเวียดนามผมน่าสงสารไทยที่เจอพวกเหล่านี้ทุกปี คอมเมนต์คนต่อมาครับเวียดนามน่ะตามหลังไทยมาตลอดเลยที่เวียดนามน่ะเอาชนะทีมไทยได้แค่แมตช์เดียวน่ะพวกเราน่ะเลิกไปหมดแล้วสำหรับเกมในวันนี้ที่เวียดนามน่ะเจอเยอรมันเหมือนว่ามันคนละชั้นกันเลยเหมือนว่าเวียดนามน่ะอยู่เด็กประถมส่วนเยอรมันน่ะเขาอยู่ลีกอาชีพซึ่งแตกต่างกันเลยพวกเราน่ะสมควรแพ้แล้วล่ะ คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับคนนี้รู้สึกเซ็งกันเลยเดียวทำไมการเจอโปแลนด์มันง่ายยิ่งกว่าเยอรมันอีกเนี่ย คอมเมนต์คนต่อมาครับเกมเยอรมันนี้น่าจะเป็นแมตช์ที่เวียดนามน่ะทำแย่ที่สุดแล้วทำฟอร์มได้แย่เหลือเกินแล้วประเทศไทยน่ะเจอทีมพวกนี้เกือบทุกปีประเทศไทยน่ะเขารอดตกชั้นได้ยังไง คอมเมนต์คนต่อมาครับ เหมือนว่าในตอนนี้นะ เปิดโลกกันเลยเดียว เวียดนามนะทำอะไรเยอรมันยังไม่ได้เลยสองแมตช์ผ่านไปนะ ผมน่ะรู้ซึ้งเลย เวียดนามอย่าท้อนะ พวกคุณอย่าท้อถึงขนาดนั้น แม้ว่าเราจะขาดคนสำคัญอย่างบิดตู้เย็นไป ลองคิดกลับกันดูซิประเทศไทยเน่ะเจอทีมแบบนี้ทุกปี พวกเขาเนี่ยยังเอาตัวรอดได้เลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฉันไม่สามารถดูได้แล้ว มันเป็นแมตช์ที่น่าเศร้าสำหรับเวียดนาม คุณน่ะท้อแท้เพราะสภาพจิตใจของตัวเองนะช่างอ่อนแอเหลือเกิน แล้วลองหันกลับกันดูซิสภาพจิตใจของไทยน่ะมันดีกว่าเวียดนามเยอะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เล่นอะไรก็เล่นไปเถอะ ทีมพวกเราน่ะเป็นรองเกือบทุกทีมอยู่แล้ว เราน่ะเจอแคนยากพวกเราน่ะก็คงแพ้นั่นแหละ แมตช์นี้มันช่างเครียดเหลือเกินเวียดนาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฉันเคยพูดแล้วนะว่าคีย์แมนคนสำคัญของเวียดนามอ่ะ การขาดตู้เย็นไปคนเดียวทำให้ประสิทธิภาพของเวียดนามลดเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฉันคิดไปแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะมันคือบิดตู้เย็น การขาดคนนี้ไปทำให้เวียดนามอ่อนแอ คอมเมนต์คนต่อมาครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับวันนี้นะ คือเยอรมันนะเล่นบอลเร็วใส่เรา คอมเมนต์คนต่อมาครับ แค่ได้ยินเพลงชาติของเวียดนามในเวทีโลกนะ ผมนะก็ภาคภูมิใจในตัวคุณ แม้ว่าพวกเราจะแพ้หมดทุกนัดก็ตาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ ดีแล้วล่ะเวียดนามนั้นได้บทเรียนจากเยอรมันในครั้งนี้ ซึ่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราน่ะสู้เยอรมันกับโปแลนด์แทบไม่ได้เลย การเอาชนะทุกแมตช์น่ะมันเป็นเรื่องยากแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ความเร็วของเยอรมันนี่เร็วพอๆกับไทยเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะ คุณต้องเอาทันที่ทันทุยออกไป แล้วขั้นต่อมานะเวียดนามขาดบิดตู้เย็นไปทำให้ประสิทธิภาพของตัวเองนะลดลง คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในสถานการณ์อย่างนี้นะผมนะปวดใจเหลือเกิน ที่เวียดนามนะขาดคีย์แมนคนสำคัญไปอย่างบิดตู้เย็น แค่นี้ผมนะก็รับไม่ไหวแล้ว เวียดนามนะทำอะไรก็ไม่รู้ ยิ่งเจอเยอรมันนี่ชัดเจนเลย บอลเร็วของเยอรมันนะทำลายเราชัดเจน คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ ฉันรู้ว่านักกีฬาของเรานะใจสู้อยู่แล้ว แต่กับการในสภาพจิตใจของเรานะไม่เอาไหนเลย แทบจะรับไม่ไหวแล้ว ยิ่งเซตสองที่พวกเรานะสู้เยอรมันนียังไม่ได้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เยอรมันนะสอนบทเรียนให้เรานะแรงเหลือเกิน แล้วดูประเทศไทยสิเขาเจอเยอรมันแทบทุกปีเลย สมควรแล้วที่ไม่ไหว คอมเมนต์คนต่อมาครับ โค้ชคนนี้นะแก้เกมอะไรก็ไม่เป็น ดูอย่างทางที่ทันทุยน่ะแทบจะรับบอลแรกยังไม่ได้เลย แถมยังไม่โดนเปลี่ยนออกอีก ถ้าเกิดเป็นตู้เย็นนะ ตู้เย็นอาจจะทำดีกว่าทันที่ทันทุยอีก คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในตอนนี้สถานการณ์ของเรานั้นได้รับบทเรียนราคาแพงแล้ว แล้วเราน่ะต้องมีการพัฒนาวงการของเรา เราน่ะต้องมีการออกกำลังกายให้ดี เราน่ะต้องมีการกินให้ดี ทำให้ประเทศอื่นน่ะอิจฉาเราในอนาคตที่ได้ ดูอย่างประเทศไทยสิเขาน่ะฝึกมาตั้งแต่เด็ก ส่วนเราน่ะฝึกมาตอนโตเท่านั้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ เวียดนามน่ะก็พยายามแล้ว แต่เยอรมันนี่ก็ดีเกินไป สมควรแล้วล่ะที่คุณน่ะอยู่ในชั้นลีก ซึ่งมันมีความต่างชั้นกันเกิน เวียดนามกับเยอรมันนี่นะแทบจะสู้กันไม่ได้เลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ดูเยอรมันเล่นวันนี้นะ ค่อนข้างยากนะสำหรับความคิดฉัน การที่เวียดนามเจอกับโปแลนด์มันง่ายกว่าเยอรมันเยอะ เยอรมันนี่ทำบอลเร็วนะพอๆกับไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับเล่นอย่างนี้นะคุณนะไม่มีความพยายามเลย คุณนะกลับบ้านเถอะจะได้สบายๆ คอมเมนต์คนต่อมาครับ มันมีความผิดพลาดมากมายไปหมดเลยนะสำหรับเวียดนามยิ่งทันที่ทันทุยนะมีปัญหาแล้วมีข้อผิดพลาดมากมายไปหมดเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ แพ้ไม่เป็นไรครับ ผมขอให้แพ้อย่างสง่างามก็พอ แพ้นะมีความพยายามให้มากพอ พวกเราเชียร์คุณสุดใจ การแพ้อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ คอมเมนต์เวียดนามคนต่อมาครับได้กล่าวว่าเยอรมนีนะจับเวียดนามได้อยู่หมัดเลย เวียดนามเจอโปแลนด์ยังดีกว่านี้อีก วันนี้นะเยอรมันสุดยอดจริง คอมเมนต์คนต่อมาครับ การเล่นกับเยอรมนีในวันนี้นะมันเป็นแมตช์ที่แย่สุดในประวัติศาสตร์ของเวียดนาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ พยายามมากเกินไปแล้วนะเวียดนาม การพยายามมากเกินไปนะทำให้เรานะเสียสมดุลไปหมดเลย ความพยายามมากเกินนะมันไม่ดีนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เวียดนามนะสูญเสียไปหมดเลยนะ แล้วท้ายสุดพวกเรานะก็แพ้สามศูนย์เซต คอมเมนต์คนต่อมาครับ วันนี้ทันที่ทันทุยนะเล่นแย่มาก คุณน่ะน่าเกษียณนี่แล้วนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เพียงแค่มั่นใจแล้วพวกเรานะก็เล่นดีเอง เพราะว่าบางทีนะการเจอเยอรมันนะมันแข็งแกร่งไปกว่าเราเยอะ ประเทศไทยนะยังเจอเยอรมันเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ถ้าเกิดการมาของบิดตู้เย็นนะ ถ้าเกิดตู้เย็นอยู่ในแมตช์นี้คงจะสูสีกับเยอรมันมากขึ้น การไม่มีตู้เย็นทำให้ประสิทธิภาพของเวียดนามมันลดลงเยอะเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ เยอรมนีนี่ช่างแข็งแกร่งเหลือเกินทำไมมาต่างจากเวียดนามถึงขนาดนี้ แม้ว่าในช่วงแรกๆเวียดนามอาจจะดีกว่าเยอรมันก็ตาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฉันคิดว่าในชุดนี้นะเป็นชุดที่ดีที่สุดของเวียดนามแล้วนะ การขาดบิดตู้เย็นไปนะในแมตช์ที่แล้วมันไม่มีผลนัก แต่ในแมตช์นี้นะเรายังทำยังไม่ถึง สิบเจ็ด คะแนนเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ วันนี้ทีมชาติเวียดนามนะพยายามเต็มที่เลยนะ มันช่างน่าทึ่งเหลือเกิน แต่กลับว่าเยอรมันน่ะน่าทึ่งยิ่งกว่าเราอีก คอมเมนต์คนต่อมาครับฉันน่ะสงสารคนหนึ่งของนักกีฬาของเวียดนามจัง คือทานที่ทันทุย ทานที่ทันทุยนี่จะโดนวิจารณ์หรือเปล่าเนี่ยเกี่ยวกับบอลแรก คอมเมนต์คนต่อมาครับ ช่างน่าสงสารเหลือเกิน ผมนะรู้สึกว่าสภาพจิตใจของเรานะแพ้หมดทุกนัด การเจอกับเยอรมนีนี่พวกเราน่ะเจอบทเรียนราคาแพงเยอะเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ โอ้ผมน่ะรำคาญจัง มันเป็นแมตช์ที่น่าเบื่อดีนะ เวียดนามน่ะต้องเรียนรู้จากไทยบ้างสิว่าไทยน่ะเคยเอาชนะเยอรมันมาได้แล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไม่สามารถต้านทานเยอรมันได้กว่านี้แล้ว เพราะว่าทีมชาติเยอรมันนี่นะดีกว่าเราเยอะเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทานที่ทานทุยน่ะคุณจะเป็นตำนานตลอดไป พวกเราต้องอดทนนะ บอลแรกของเธอน่ะอาจไม่ค่อยดีนัก แต่การทำคะแนนของเธอนะก็พอๆกับตู้เย็น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ดังนั้นแล้วสกอร์สามต่อศูนย์เซตมันเป็นเรื่องปกติสำหรับเวียดนาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ ช่วงท้ายเซตนะพวกเรานะแพ้ภัยตัวเองตลอดเลย หรือว่าเยอรมนีนะมันเก่งเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับได้กล่าวว่าถ้าเกิดไม่มีบิดตู้เย็นนะในการทำคะแนนนะหัวเสาแล้วเราช่างอ่อนแอเหลือเกินยากจริงนะที่เราเน่ะเจอเยอรมันนี้ การเจอกับโปแลนด์น่ะยังดีกว่าเยอรมันนี้อีก คอมเมนต์คนต่อมาครับ เราแพ้เยอรมันในวันนี้เพราะสภาพจิตใจของเรานะช่างอ่อนแอเหลือเกิน เราน่ะยอมแพ้ง่ายนะ พวกเราเราจะภาคภูมิใจได้ยังไงล่ะ เราน่ะภาคภูมิใจที่ไประดับโลกเลยนะ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ระดับ world class ที่เขาเล่นกันอย่างนี้เนี่ยเวียดนามมันต่างกันเยอะเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับได้กล่าวว่านักกีฬาคนสูงกับนักกีฬาคนตัวเล็กนะมันต่างกัน ยิ่งฟอร์มการเล่นของเวียดนามกับเยอรมันนีวันนี้นะช่างต่างกันเกิน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เยอรมันนีวันนี้นะเล่นบอลได้ฉลาดและมีความยืดหยุ่นมาก บางครั้งนะก็ตีแรง บางครั้งนะก็ตีเบา บางครั้งนะก็มีการเสิร์ฟที่ดี ต่างจากเวียดนามเลยนะ เวียดนามแทบไม่มีเวลาหายใจเลย เล่นอะไรก็ไม่รู้นะเวียดนาม ในบางครั้งนะถ้าเกิดเวียดนามเอาชนะเซตหนึ่งมันคงเป็นปาฏิหาริย์แล้ว พวกเราเนี่ยยังทำยังไม่ได้เอง ซึ่งเราเนี่ยมันมีความแตกต่างจากไทยเยอะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมนะขอเป็นกำลังใจให้กับเวียดนามนะสู้ๆนะเวียดนาม แล้วนี่เป็นส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์ชาวเวียดนาม เราเน่ะช่างอ่อนแอเหลือเกิน พวกเราเนี่ยเจอทีมระดับโลกนะทำไมมันต่างกันถึงขนาดนี้ จบนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์ชาววอลเลย์บอลชาวเวียดนาม หลังจากที่ชาวเวียดนามมารู้สึกท้อกันเลยนะครับ หลังจากเวียดนามมาพ่ายกับเยอรมนีไปสามต่อศูนย์เซตแบบชนิดว่าสู้กันแทบไม่ได้เลยนะครับ แถมยังทำคะแนนได้น้อยอีกนะครับ ก็เลยเป็นฝ่ายแพ้ไปในที่สุด แล้วไปที่แน่นอนนะครับว่าเยอรมนีก็เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ส่วนเวียดนามนั้นก็ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเช่นกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับเพื่อนๆ แอนนั่นขอบคุณทุกท่านติดตามรับชม และสามารถพบใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน